เอาละครับเราจะไปที่ไฮไลท์2คู่นะครับคู่แรกเป็นฟุตบอลนะครับเยาวชนนะครับเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับฟุตบอลไนกี้ปี 2016 นะครับบางกอกกลาส FC เนี่ยเจอกับชลบุรี FC อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นไทยลีก 3 การแย่งชิงไปสู่ไทยลีก 2 เมื่อปี 2017 อุดรธานี FC เจอกับตรัง FC ครับ ไฮไลท์ฟุตบอลเยาวชนครับอายุไม่เกิน 15 ปีนะครับศึกลูกหนังไนกี้ครับปี 2016 นะครับที่สนามบางกอกกลาสจังหวัดปทุมธานี วันนี้นะครับบางกอกกลาส FC จูเนียร์ครับ เปิดบ้านรับการเยือนชลบุรี FC ฉลามชนมาเยือนครับในนัดชิงชนะเลิศอายุไม่เกิน 15 ปีศึกฟุตบอลไนกี้ครับ รายการนี้ก็เตะ เมื่อปี 2016 ครับต้นเกมครับชลบุรีเปิดมาครับ เข้ามาในแดนหน้าแล้วครับโอ้โหโดนเกี่ยวเข้าไปครับผู้ตัดสินก็ชี้มาที่จุดโทษครับ ต้นเกมเท่านั้นครับเสียจุดโทษนะครับบางกอกกลาส FC เอาละครับดวลกันหน่อยครับ กับผู้รักษาประตู หัวหน้าชุดยิงลูกนี้มาเรียบร้อยครับ พุ่งคนละฝั่งนะครับขึ้นนำก่อนครับชลบุรี FC ครับ1-0 รวดเร็วเหลือเกินครับประตูแรก บอลทิ้งมาทางด้านซ้ายครับแตะ มีตัวประกบครับดึงเข้าขวาลูกนี้ยิงโอ้โหปัดไม่อยู่ครับ ผู้รักษาประตูของบางกอกกลาส FC ครับ แล้วก็เป็นประตูที่2ครับ บอลยังอยู่ทางด้านซ้ายครับ เป็นอาวุธสำคัญเลยครับโยกครับลากมาครับแล้ว เปิดลูกนี้สกัดไม่ดีครับเหลี่ยมนี้โดนยิงเข้าไปครับ แล้วก็เป็น ประตูที่3ครับ แม่กองหลังของบางกอกกลาสในสกัดมาครับแล้วบอลไปเข้าทางด้านซ้ายอีกครั้งครับโยกโยกมา ลึกแล้วยิงลูกนี้ ผ่านมือผู้รักษาประตูครับเป็นประตูที่4ครับ โอ้โหดูครับลากผ่านเข้ามา4-0ครับจบเกมครับก็เป็นแชมป์ศึกฟุตบอลไนกี้อายุไม่เกิน15ปีครับ ปี 2016 ครับในถิ่นของบางกอกกลาส FC ด้วยนะครับสำหรับฉลามชลจูเนียร์ครับ ไปอีกหนึ่งเกมครับเป็นฟุตบอลระดับไทยลีก 3 ปี 2017 นะครับ อุดรธานี FC นะครับก็เปิดบ้านรับการเยือนตรัง FC ครับ ที่สนามราชภัฏอุดรธานี เกมแรกในตรังครับ ชนะอุดรไป 4-3 ครับ ในเกมนี้จึงสำคัญนะครับ เล่นในถิ่นของตนเองครับแฟนฟุตบอลมาเยอะนะครับ แต่ตรังก็ถือว่ายิงในบ้านเนี่ยมา4-3ครับดูครับแฟนบอล มากันเยอะมากครับ ลุ้นครับ การขึ้นฟุตบอลT2 เปิดมาครับยังมงไม่ได้ บอลของอุดรครับดึงเข้าซ้าย ย้อนกลับมาครับเปิดมาครับได้มงครับลูกนี้ก็ ไม่ดีครับแล้วโอ้โหกองหลังยังเคลียร์ได้ ตรัง FC ครับ โอ้ยหลุดมาแล้วนะครับแต่ผู้ตัดสิน นี่ครับใบเหลืองครับให้กับผู้เล่นของทางด้านฝั่งอุดร โอ้โหลูกนี้ ยิงข้ามคานไปเยอะครับ อุดรบ้างครับยักษ์แสดโอ้ยมาเอ้ามีสวนหมัดครับแต่ไม่โดนครับ ผู้ตัดสินมาก่อนครับเป็นลูกเตะมุมครับเท้าซ้ายเปิดมาครับได้มงโอ้โหเรียบร้อยครับมงกดลงพื้นครับ มีตัวคุมเส้นแต่ว่าสกัดไม่อยู่ครับ1-0ครับของทางด้านเจ้าถิ่นครับเฮที่กองเชียร์ของอุดรธานีครับ วันนี้มาเยอะจริงๆครับที่สนามราชภัฏอุดรธานี นี่ก็เป็นเมืองฟุตบอลไปแล้วครับดูจากภาพช้าครับเท้าซ้ายเปิดมาครับ นี่ครับโมงกดลงพื้นครับคุมเส้นใน2คนครับ แต่ว่าสกัดไม่อยู่ครับ โอ้โหตอนนี้ถ้ารวมสกอร์นี่ก็เป็น4-4นะครับ ของเดิมเนี่ย4-3เอาละครับตรังดึงแล้วเปิดมาครับโอ้ยไปเข้ามือสับประตูก่อนครับ อุดรทางด้านซ้ายครับเอาหวดลงไปครับมาดิ้นเลยครับ แต่ก็ให้เป็นลูกฟาว เปิดข้ามมาครับจังหวะนี้ ไม่ถึงครับรับไว้ได้ครับ ผู้ตัดสินนั้นปล่อยครับมาครับเอาสกิดด้านหลังครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาว เปิดเข้ามาในกรอบ18 หลาแล้วจริงลูกนี้โอ้โหแต่ว่ามีธงยกขึ้นมาครับ ไม่เป็นประตูที่2ของทางด้านยักษ์แสด ก็ยัง1-0ครับ อีกครั้งครับ ตรังเอาแล้วครับตั้งรับครับตรังวนมาครับมาโดนเกี่ยวข้างหลังครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวมงตั้งชงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ชนกันอีกแล้วครับ อ้าวโอ้โหมามี เรื่องวุ่นวุ่นตลอดเกณฑ์ครับ เปิดมาครับจังหวะนี้เอ้า แม่ฟ้องผู้ตัดสินครับ อุดรครับเปิดมาครับลึกจังหวะนี้ มาอีกครั้งหนึ่งครับโยกตัดมาครับจังหวะนี้ไหลมาสวยมากครับ แล้วดึงมาซ้ายซ้ายได้จบครับปัดไม่ได้เตะทิ้งออกไปครับโอ้โหผู้เล่นของตรัง FC ยังช่วยไว้ได้ครับ ไม่เสียประตูที่2ตรัง FC มาบ้างครับโอ้โหต้องสกัดทิ้งออกไปครับเป็นลูกเตะมุมของตรัง FC เปิดมาได้มงครับโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ จังหวะของอุดรครับเปิดมาครับจังหวะพักอกโอ้โหลูกนี้ วอนเล่ครับแต่ว่าโด่งข้ามคาน บอลจังหวะฟาวของทางด้านตรังครับเปิดลึกมาครับต้องชกทิ้งออกมายังหวดทิ้งออกมาได้ครับผู้เล่นของอุดร FC ตรังเก็บได้ทางด้านซ้ายครับ มีตัวประกบแล้วไหลให้เข้าซ้ายดึงมาเข้าขวาขวาลูกนี้มาแล้ว ก็ฟ้องผู้ตัดสินครับว่ามีการส่งคืนให้กับผู้รักษาประตู ตรังโหมใส่ครับ หน้าปากประตูแล้ว รับไว้ได้ครับ นี่เป็นครึ่งแรกนะครับยัง1-0ครับ เกมสวนไปสวนมาสนุกมากครับแล้วก็จบครึ่งแรกครับอุดรธานีเจ้าถิ่นครับนำอยู่1-0ครับก็ชิงความได้เปรียบครับเข้าสู่ครึ่งหลังครับ อุดรธานีครับจากขวาไปซ้ายครับเจ้าบ้านโอ้ยโดนหวดเข้าไปครับ ผู้ตัดสินก็ต้องมาคาดโทษด้วยใบเหลืองครับ ตรังเปิดยกมาครับโดนชกทิ้งออกมายังไม่พ้นแดนอะไรของอุดร อุดรสวนกลับมาบ้างครับโอ้โหโดนหวดเข้าไปครับผู้ตัดสิน มาพร้อมใบเหลืองครับยิงลูกนี้โอ้โห ชนคานบนครับ ยังไม่เป็นประตูที่2ตรัง FC ครับหวังอีกหนึ่งลูก ไหลมาด้านใน ให้มาช่องนี้โดนบังก่อนครับมา ไม่ถึงครับ แล้วตรังสวนมาทางด้านซ้ายสวยมากครับลูกนี้ได้จริงครับโอ้โหแต่ว่าไม่ตรงกรอบ นี่ครึ่งหลังนะครับ เปิดมาครับ แถว2เป็นของอุดรครับจังหวะสวนกลับโอ้โหจังหวะนี้ครับผู้ตัดสิน ให้อุดรครับเปิดสาดมาครับแล้วก็ลึกไปถึงมือผู้รักษาประตูของทางด้านตรังตรังสวนกลับมาครับ ก็รับไว้ได้ครับ ยังเป็นบอลอุดรครับเข้าขวายิงลูกนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับเป็นจังหวะฟาวล์ก่อนแล้วครับ สู้กันได้มันมากครับเกมนี้ เป็นเกมเตะในครั้งที่2ครับนัดเพย์ออฟ ตรังครับมาครับโอ้โหหลุดมาครับแต่ว่าลึกไปถึงผู้รักษาประตู หวดโอ้โหไม่ยั้งเลยครับมงอีกครั้ง ทะลุมาจังหวะนี้แล้วจริง ไม่เข้ากรอบครับอุดรธานี หวังประตูที่2ครับในเกมนี้ครับยังไม่ได้ตรังสวนกลับมาครับชุลมุนหน้าปากประตูแล้วยิงซ้าย โอ้โหเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับอุดรครับยังช่วยกันได้ดีโอ้โห ดูครับ ใส่กันสุดๆแล้วครับ นัดที่2พลิกหนีมาได้ครับอุดรแล้วสับเท้าอยู่ครับแล้วจิ้งลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ตรังขอ1ประตูครับโอ้เป็นลูกฟ้าครับ ตรัง FC เปิดมาครับลึกไปถึงผู้รักษาประตู เกมนี้ครับหวดกันมันจริงๆใบเหลืองมาอีกแล้วครับนี่ครับดูครับโอ้โห บอลของทางด้านอุดร เอาละครับประตูที่2เข้าขวายิงโอ้โหโด่งข้ามคานครับ ยังไม่มีประตูที่2ครับ เอามา มีลูกปัญหากันอีกแล้วครับผู้ตัดสินก็ต้องแจกใบเหลืองครับเอาเกี่ยวไว้ได้ครับหลุดเข้ามาผู้ตัดสินโอ้โห นี่ครับดูจังหวะนี้ครับโอ้โหเสียบสกัดครับในกรอบ18หลานะครับผู้ตัดสินก็ชี้เป็นจุดโทษครับให้กับอุดรยิงโอ้ไม่เข้าครับโอ้โห ปัดไว้ได้ครับผู้รักษาประตูของตรัง FC ครับไม่เสียลูกที่2นี่ครับ ชุลมุนครับตรง มุมธงครับแล้วผู้ตัดสินก็ ให้ใบเหลืองครับของทางด้านตรัง FC ไป มุมธงครับซื้อเวลาแล้วครับชุลมุนกันอยู่ นี่ครับผู้ตัดสินต้องเข้ามาครับ ต้องช่วยกันครับห้ามปรามครับ ผู้ตัดสินก็ต้องขอรายละเอียดจากผู้ช่วยเหมือนกันครับ เดือดจริงๆครับเกมนี้ เอาละครับท้ายเกมเข้าซ้ายเปิดมาครับลูกนี้จริง แต่ว่า ประตูรับไว้ได้ครับ ตรังครับ มาหน้าปากประตู ท้ายเกมครับ4-3ครับสกอร์รวมหมดเวลาการแข่งขันครับเกมนี้อุดรธานี FC ก็เฉือนชนะไป1-0ครับรวมสกอร์แล้วก็4-4ครับ ย้อนกลับไปนะครับการแข่งขันฟุตบอลลีกรากหญ้าบ้านเรานะครับแต่ละสนามแต่ละแมตช์นะครับเจ้าบ้านเนี่ยบอกตรงเลยครับว่าขายของที่ระลึกเสื้อผ้าสิ่งของอื่นๆเป็นกอบเป็นกำจริงๆนะครับอย่างเช่นปี 2017 อุดรธานีที่เป็นเจ้าบ้านนะครับในรอบเพย์ออฟเกมที่ 2 ก็คงจะเห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมเอาละครับหมดเวลาหมดแล้วนะครับเราจะลาด้วยบรรยากาศหลังจากสิ้นเสียงนกหวีดของคู่อุดรกับตรัง FC นะครับบรรดาทีมงานสตาฟโค้ชนะครับแล้วก็ นักเตะรวมไปถึงแฟนฟุตบอลนะครับวิ่งกอดกันกลมนะครับเพราะพวกเขาไปไทยลีก 2 เมื่อปี 2017 ลาไปกันครับกับรายการลุยขอบสนามพี่สวัสดีครับ เย
ผู้เล่นบ้อล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ